สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิชาพยุงธรรมกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนพระไทยคอนแวนต์ค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นมีระดับชั้นตั้งแต่เตรียมอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ในแต่ละระดับชั้นนั้นมีเสื้อผ้าและองค์ประกอบที่แตกต่างกันค่ะ พวกเราจึงเกิดความสนใจที่อยากจะศึกษา และจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกับพวกเรากันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังตามหาแขกรับเชิญของเราอยู่ค่ะ และเราจะตามหาแขกรับเชิญได้จากที่ไหนนะ คุณแขกรับเชิญคะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราจะลงตรงนี้ทำไมให้มันยุ่งยากอะ
เราต้องเปิดตัวแบบ Grand Opening นะคะ เราจะเปิดตัวแบบธรรมดาไม่ได้
อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกิรณาบุตรศรีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมสี่ทับห้าค่ะ
นี่จะมาเป็นแขกรับเชิญให้เราหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นพิธีกรนะคะ
สุดยอดไปเลยค่ะ งั้นเราไปตามหาเด็กๆกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ
แล้วเราจะหาเด็กจากที่ไหนอะ
อืมนั่นไง
แล้วคนเนี้ย
โอ๊ยไม่ใช่ผ่านไป
อ๋อจอ
นี่ไง
ย ขอยืมตัวน้องๆหน่อยได้ไหม
ได้เลย นี่ก็คือแขกรับเชิญสองคนแรกของเรานะคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อน้องกระเจี๊ยบอยู่อนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ ชื่อว่าเจทาโร่ค่ะ
ค่ะเรามาดูองค์ประกอบของชุดนักเรียนชั้นอนุบาลกันนะคะ จะเป็นเสื้อแขนสั้นสีขาว ติดกับกระโปรงสีแดงด้วยกระดุมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ผูกโบหูกระต่ายสีแดง ส่วนทรงผมเนี่ยก็ฟรีสไตล์เลยค่ะ
ของผู้ชายในชั้นอนุบาลนั้นจะมีเสื้อแขนสั้นสีขาวและโบหัวกระต่ายสีแดงค่ะ ส่วนกางเกงเป็นกางเกงสีแดงเหมือนกันค่ะ โลโก้ของชั้นอนุบาลนั้นเตรียมอนุบาลจะเป็นสีม่วง แล้วก็ของอนุบาลหนึ่งจะเป็นสีแดง อนุบาลสองสีเหลือง และอนุบาลสามสีชมพูค่ะ
ค่ะ เรามาดูทางฝั่งประถมกันบ้างนะคะ
แล้วเราจะหาเด็กๆจากที่ไหนอะ
อืม นั่นดิ อ๋อ นั่นน่ะแอบอยู่ตรงนั้นน่ะ มานี่เลย เร็วๆ มา ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อจูนค่ะ อยู่ป หกทับสี่ค่ะ
ค่ะองค์ประกอบของชุดประถมนะคะ ก็จะมีเสื้อแขนสั้นตุ๊กตาสีขาว กับโบหูกระต่ายสีน้ำเงินค่ะ และก็โปรงน้ำเงินเหมือนกันค่ะ ส่วนของอินสตาแกรมนั้น เสื้อผ้าและองค์ประกอบเหมือนกันหมดเลยค่ะ ต่างกันตรงที่ว่าหูกระต่ายกับกระโปรงนั้นจะเป็นลายสก๊อตค่ะ
จะแต่งแบบนี้ทั้งประถมหนึ่งถึงประถมหกเลยนะคะ จะเป็นชุดในลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นสีของโบค่ะ ซึ่งสีของโบเนี่ยจะบ่งบอกระดับชั้นได้ค่ะ ประถมหนึ่งสีแดง ประถมสองสีเหลือง ประถมสามสีชมพู ประถมสี่สีเขียว ประถมห้าสีส้ม แล้วก็ประถมหกสีน้ำเงินค่ะ
ตัดมาที่ฝั่งมัธยมต้นกันเลยนะคะ
ชื่อบิวตี้ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
ชื่อตั้งโอค่ะ อยู่ชั้นเกรดเจ็ดค่ะ
ฝั่งสามัญนะคะ ชุดองค์ประกอบของชุดนะคะ ก็จะเป็นเสื้อแขนยาว จีบแบบตุ๊กตานะคะ ส่วนกระเป๋าเสื้อปักด้วยสีน้ำเงินเป็นลายหัวใจค่ะ ส่วนกระโปรงจะเป็นกระโปรงสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นหกจีบจีบแบบปล่อยค่ะ กระโปรงต้องยาวคลุมเข่าด้วยค่ะ
ทางฝั่งของนักเรียน English Program นะคะ จะเป็นเสื้อแขนยาวสีขาว กระเป๋าเสื้อปักลายหัวใจ เนคไทลายสก๊อต กระโปรงลายสก๊อต จะเป็นแบบหกจีบนะคะ จะเป็นจีบปล่อย แล้วก็กระโปรงเนี่ยต้องความยาวคลุมเข่านะคะ ส่วนโลโก้เนี่ยจะบ่งบอกระดับชั้นของนักเรียนค่ะ ชั้นม หนึ่ง สีแดง ชั้นม สอง สีเหลือง ชั้นม สาม สีชมพูค่ะ ทรงผมเนี่ยจะถักเป็นเปียธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะถักเป็นเปียกล้างปลาก็ได้นะคะ แล้วก็ห้ามมีหน้าม้านะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีหน้าม้าเนี่ยก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนสีโบเนี่ยสามารถผูกได้สามสีนะคะ จะมีสีดำ สีขาว แล้วก็สีกรมค่ะ
ค่ะ พวกเราก็ขอขอบคุณน้องๆที่ให้ความร่วมมือของพวกเราเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือแขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะคะ
ชื่อข้าวหอมค่ะ อยู่มสี่ทับห้าค่ะ
ค่ะ แล้วก็องค์ประกอบของชุดมัธยมปลายนะคะ ก็จะมีเสื้อแขนยาว เนคไทสีกลม แล้วก็มีเข็มกลัดรูปหัวใจที่เป็นสีทองค่ะ แล้วก็จะมีหัวเข็มขัดเป็นรูปหัวใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็เป็นสีทองด้วย แล้วก็จะกระโปรงนะคะ ก็เป็นกระโปรงสีกลม ความยาวคลุมเข่าค่ะ
ส่วนทรงผมนะคะ จะมัดเป็นหางม้าธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะถักเปียเดี่ยวก็ได้ค่ะ แล้วบอกกันเลยนะคะว่าเข็มกลัดรูปหัวใจเนี่ยต้องเข้าพิธีประทับเข็มก่อนนะคะ ถึงจะได้มาติดที่ปลายไทแบบนี้
ค่ะ ส่วนทางฝั่งของลิสโปรแกรมนะคะ ชุดก็จะเหมือนกันเลยค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ชื่อนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าชุดนักเรียนชายของลิสโปรแกรมจะเป็นยังไง งั้นตามพวกเราไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ
ออมนี้ชั้นเกรดสิบครับ
ค่ะนี่ก็เป็นชุดนักเรียนชายนะคะ จะเป็นเสื้อแขนสั้นสีขาว กระเป๋าเสื้อปักลายหัวใจ กางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน แล้วก็รัดเข็มขัดหนังสีดำค่ะ
ส่วนผู้ชายฝั่งประถมของลิสโปรแกรมนั้นคงเป็นกางเกงลายสก๊อตเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนโลโก้เนี่ยก็จะเหมือนกับฝั่งสามัญเลยนะคะ ฝั่ง English Program เนี่ยจะปักชื่อเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งสามัญเนี่ยจะปักชื่อเป็นภาษาไทยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็แบบขอขอบคุณออมนี้มากๆเลยนะคะ ที่เป็นแขกรับเชิญให้กับเรา
ยินดีครับ
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ปะกลับบ้านได้เลยใช่ปะ
เหมือนกับว่ายังขาดอะไรไปอีกนะ
ขาดอะไรอ่ะ
นั่นดิขาดอะไรอ่ะ
ขาดอะไรวะ
นั่นมันคนหล่อเท่
คุณเลโท
คนหล่อเท่
เลโท
คนหล่อเท่
อีกนิดสีธัญญาแล้วล่ะกูว่าปะ
ไป พี่คะ พี่หล่อเท่มากเล ค่ะก้าวใจหนูมากเลยพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงครับ
ชื่ออิงเหรอ
ใช่
ไม่ไม่ชื่อดายเหรอ
ชื่อชื่ออิงชื่ออิง
พี่หล่อเท่มากเลยค่ะเป็นแบบถ่ายงานให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
ไปไปกันค่ะ
ค่ะมาดูชุดพละกันนะคะ ทุกคนจะเป็นเสื้อคอปกสีแดงนะคะ ตรงปกเนี่ยจะเป็นสีขาวค่ะ จะปักชื่อโรงเรียนนะคะ Sacred Heart Convent นะคะ แล้วก็ตรงกระเป๋าเสื้อเนี่ยจะเป็นตราโรงเรียนค่ะ
ส่วนกางเกงวอร์มนะคะ ก็จะเป็นกางเกงวอร์มสีดำค่ะ ก็จะมีปัก SHC ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขาจ้ำเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้เห็นชุดนักเรียนเราในระดับชั้นต่างๆ ได้ความรู้กลับไปมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ พวกเราก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสนุกไปพร้อมๆกับพวกเราแล้วก็ได้เกร็ดความรู้เพิ่มเติมไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแต่งกายให้ถูกระเบียบกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราก็ขอขอบคุณสถานที่ขอขอบคุณน้องๆ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย